โอเคครับ เรามาดูต่อในข้อที่ 9 นะครับ ให้ข้อมูลชุด 1 ครับ ประกอบด้วยตัวเลข 1 และเลข 2 ครับ โดยมีเลข 1 อยู่ 5 จำนวน และเลข 2 เนี่ยอย่างน้อย 1 จำนวน โห โจทย์ข้อนี้มีการบอกมาด้วยนะครับว่าเลข 2 อย่างน้อยนะ อย่างน้อยคือ 1 จำนวน สำหรับจำนวนของเลข 2 ที่อยู่ระหว่าง 1 ถึง 30 ครับ ที่ทำให้ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน โห นะครับ โจทย์ข้อนี้รวมกันหลายเรื่องมาก มีส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานด้วยนะครับ เป็นจำนวนตรรกยะมีหลายจำนวน จงหาผลรวมของจำนวนเลข 2 ที่น้อยที่สุด กับจำนวนเลข 2 ที่มากที่สุด โอ้โห โจทย์ข้อนี้ค่อนข้างยากนะครับ น้องใส่ดาวเอาไว้เลยนะครับ โจทย์ข้อนี้ยากนะ โอเคครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนที่เราจะมาทำโจทย์ข้อนี้ สิ่งที่น้องต้องทราบเป็นอย่างแรกคือ สูตรของส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานปะ ถ้าน้องไม่ทราบสูตร ของนะครับ ของอะไรนะ <laughs> ของส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานน้องก็จะไปต่อไม่ได้นะครับ ดังนั้นเขียนไว้เลยนะครับ ส่วนเบี่ยงเบนนะ ส่วนเบี่ยงเบนนะครับ เบี่ยงเบนมาตรฐานเนาะ จะมีสูตรอยู่ 2 สูตรด้วยกันนะครับ จะมีสูตรอยู่ 2 สูตรด้วยกันครับ ได้แก่สูตรแรกครับน้อง ได้แก่สูตรแรกครับ SD ครับ จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย square root ของ sigma ใช่ไหม square root ของนะครับ sigma นะครับ คือผลรวมเนาะ แล้วก็ xi ลบ x bar xi ลบ x bar นะครับ แล้วก็ยกกำลังสอง แล้วก็หารด้วย n นะครับ เมื่อ n คือจำนวนของข้อมูลนะครับ อันนี้คือสูตรแรกนะครับ ที่เราจะมาใช้ในการหาคำตอบข้อนี้ ส่วนต่อมาครับ ก็ได้แก่สูตรที่2เนาะ สูตรที่2นะครับ ก็คือ square root นะครับ sigma x I นะครับ ยกกำลังสองหารด้วย n เนาะ แล้วก็ลบด้วย x bar ยกกำลังสองแบบนี้นะครับ ก็เราสามารถใช้ได้ 2 สูตรนะครับ ในการหาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะ แต่โจทย์ข้อนี้ครับ ถ้าน้องใช้การสังเกตเนี่ย เริ่มมาเรายังไม่ทราบเนอะว่า เฮ้ยพี่ผมควรใช้สูตรไหน เราควรใช้สูตรไหนดี เรายังไม่ทราบนะครับ ดังนั้นเราจะต้องมาหา key man ของเรากันนะครับ โอเค ส่วนต่อมานะครับ โจทย์บอกว่า เฮ้ย ข้อมูลชุดนี้เนี่ยมีเลข 1 และเลข 2 นะครับ โดยที่เลข 1 เนี่ย fix นะครับ fix ก็คือมีอยู่ 5 ตัวแน่ๆนะครับ อ่ะ ข้อมูลเนาะ ข้อมูล fix เอาไว้เรียบร้อยนะครับ ก็คือมีเลข 1 เนี่ย 5 ตัวแน่ๆเนาะ 1 2 3 4 5 ส่วนต่อมาก็คือเลข 2 ครับ แต่เราไม่รู้ว่าเลข 2 เนี่ยมีกี่ตัวนะครับ โจทย์อยากจะหาเนอะว่า เฮ้ย ไอจำนวนเลข 2 เนี่ยที่น้อยที่สุดกับมากที่สุดเนี่ย เป็นเท่าไหร่ใช่ไหม ดังนั้นครับ ถ้าน้องใช้การสังเกตเนี่ย นะครับ น้องใช้การสังเกตสูตรของ SD เนี่ย น้องน่าจะต้องทราบได้นะว่า เฮ้ย มันมีอยู่ 2 ตัวที่ มีอยู่ 3 ตัวนะครับที่สำคัญ ก็คือ xi ทั้ง 2 สูตรนี้เนี่ยมี xi เหมือนกันปะ ทั้ง 2 สูตรนี้มี x bar เหมือนกันนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้อยู่ใน pattern ในแบบฟอร์มเดียวกัน แต่มันมีเหมือนกัน เสร็จแล้วมี n เหมือนกันปะครับ n ก็คือจำนวนข้อมูล ดังนั้นเราจะต้องมาหาเนาะ สมมติครับพี่บอกว่าเฮ้ย x bar ของพี่ มันก็คือผลรวมข้อมูลใช่ไหมครับ โดยที่สมมุติเนาะพี่ไม่ทราบจำนวนเลข 2 พี่ให้มันเป็น n ได้ไหม พี่ไม่ทราบเนาะจำนวนเลข 2 พี่ให้มันเป็น n ดังนั้นครับผลรวมนะครับก็คือ 1 บวกกัน 5 ตัวจริงไหม1 2 3 4 5 เนาะ แล้วก็บวกด้วยถ้า 2 นะครับบวกกัน n ตัวมันก็คือ 2 คูณด้วย n จริงไหม มันก็คือ 2n นะครับ แล้วก็หารด้วยเท่าไหร่ครับ หารด้วยจำนวนตัวเนาะ ซึ่งเลข 1 เนี่ยมีไปแล้ว 5 ตัวนะครับ ก็แสดงว่ามี 5 จำนวนแล้วเรียบร้อย แล้วเราก็จะต้องบวกด้วย n ใช่ไหมครับ ก็คือบวกด้วยจำนวนของเลข 2 เนาะ ก็จะได้นะครับ5บวก n แบบนี้ชึบ โอเคครับ เขียนรวมกันเลยนะครับ x bar นะครับ ก็จะมีค่าเป็น 5 นะครับ ก็คือเลข 1 เนาะ บวกกัน 5 ตัว แล้วก็บวกด้วย 2n แบบนี้นะครับ แล้วก็หารด้วย 5บวก n เนาะ จบแล้วนะครับ เราได้ค่าของ x bar มาเรียบร้อยแล้ว โอเค พี่ว่าพื้นที่น่าจะไม่พอเนาะ โอเคนะครับ ส่วนต่อมาครับ พี่เนี่ยสังเกตนะว่า เฮ้ย การที่เราทราบ n นะครับ มาเรียบร้อยแล้วใช่ไหม นะครับ ก็คือ5บวก n เนาะ เรา หาผลรวมในก้อนนี้เลยได้ไหมครับ หาซิกมา xi กำลัง2ส่วน n นะ โอเคนะครับ โอเค ส่วนที่ 2 นะครับ หาซิกมานะครับ xi กำลัง2หารด้วย n นะครับซิกมาเนี่ยของ xi ยกกำลัง2เนี่ยมันคือผลรวมถูกป่ะ มันคือผลรวมของข้อมูลนั้นยกกำลัง2ดังนั้นครับ มันก็คือ เลข1เนี่ยมี 5 ตัวใช่ไหม มันก็คือ 5 คูณด้วย 1 ยกกำลัง2ใช่ไหมครับ แต่เลข2เนี่ยเรายังไม่ทราบเนาะ แต่เลข2เนี่ยเรายังไม่ทราบใช่ไหมครับ ถ้าเลข2เรายังไม่ทราบเนี่ย มันก็คือ2เนี่ยมี n ตัวเนาะ แล้วก็คูณด้วย 2 ยกกำลัง2แบบนี้เป็นต้น นะครับ แล้วก็หารด้วยอะไร แล้วก็หารด้วย n เนาะ n ของเราเนี่ยทราบแล้วใช่ไหมครับ ก็คือ5บวก n นะครับนี่ ตัวนี้เนาะก็คือ n นะครับ ก็คือ n เหมือนกันนะ n คือจำนวนของข้อมูลนะครับ ดังนั้นโอเค เราหาได้แบบนี้แล้วนะครับ พี่ขออนุญาต simplify นะครับ ให้มันง่ายๆนิดนึงเนาะ น้องก็จะได้ว่า 5 บวกด้วย 4n ใช่ไหมครับนะ ก็คือ 5 คูณ 1 ยกกำลัง2ก็จะได้ 5 บวกกับ 4 นะครับ คือ 2 ยกกำลัง2คูณ n ก็ได้ 4n เนาะ แล้วก็หารด้วย5บวก n นะครับ ก็จบแล้ว โอเคนะครับ แสดงว่าเราได้มาแล้ว 2 ตัวนี้นะครับ ดังนั้นครับ ถ้าเราได้ 2 ตัวนี้แล้วใช่ไหมครับ ดังนั้นพี่ไม่ต้องคิดมากเลยครับ พี่ใช้สูตรนี้จริงไหม เพราะว่าพี่หาก้อนนี้นะครับมาแล้วเนาะ พี่หาก้อนนี้มาแล้ว แล้วก็หา x bar มาแล้วนะครับ แล้วก็หา x bar มาแล้วเช่นเดียวกัน โอเคครับ เรามาใช้สูตรนี้หากันเลยนะครับ เรามาใช้สูตรนี้หากันเลยเนาะ จาก SD เนาะ SD คือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับ มีค่าเท่ากับ square root sigma xi นะครับ ยกกำลังสองเนาะ หารด้วย n นะครับ sigma xi เนาะ ยกกำลังสองนะครับ หารด้วย n แล้วก็ sigma xi ยกกำลังสองหาร n ใช่ไหมครับ แล้วก็ลบด้วย x bar ยกกำลังสองใช่ไหม โอเคครับ ดังนั้นเนี่ยเราทราบแล้วใช่ไหมว่า เฮ้ย ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยนะครับ เจ้าก้อนนี้เนี่ยมันก็คือตัวนี้ถูกปะ ก็คือ5บวก 4n นะครับ นี่เราหาเอาไว้แล้วนะครับ ก็จะมีค่าเป็น5บวก 4n หารด้วย5บวก n เนาะ5บวก 4n นะครับ หารด้วย5บวก n แบบนี้ เสร็จแล้วครับ ก็ลบด้วย x bar นะครับ ที่ต้องยกกำลังสอง x bar ของเราคือ5บวก 2n นะครับ5บวก 2n แล้วก็หารด้วยนะครับ แล้วก็หารด้วย5บวก n เนาะ5บวก 2n ครับ แล้วก็หารด้วย5บวก n แต่เราก็จะต้องยกกำลังสองด้วยจริงไหมครับ ก็จะได้คำตอบเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งเรามาคิดเลขกันหน่อยไหม SD ของเราครับน้อง SD ของเราครับ ก็จะมีค่าเป็นเท่าไหร่เอ่ย square root เนาะ5บวก 4n นะครับ หารด้วย5บวก n ใช่ไหมครับ แล้วก็ลบด้วยอ่ะก้อนนี้ยกกำลังสองเนาะ มันก็จะมีค่าเป็นลบกับใช่ไหม 4n ยกกำลังสองใช่ไหมครับ ลบด้วย4n ยกกำลังสองเนาะนะครับ แล้วก็บวกด้วย2หน้าหลังก็คือบวกด้วย 20n ป่ะ ใช่ไหม <laughs> บวกด้วย 20n ใช่ไหมครับ แล้วก็บวกด้วย 25 ป่ะนะครับ แล้วก็หารด้วย5บวก n ยกกำลังสองแบบนี้ โอเคนะครับ ซึ่งฝั่งซ้ายมือเนี่ยนะครับ ซึ่งฝั่งซ้ายมือเนาะ มันก็ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ อันนี้ได้ 20n ใช่ไหมครับ ได้ 20n เนาะ โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ SD นะครับ SD ของเราเนาะ ก็จะมีค่าเป็นเราจะต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันด้วยใช่ไหมครับ อันนี้เป็น5บวก n แต่ก้อนนี้เป็น5บวก n ยกกำลังสองใช่ไหม ดังนั้นครับ ก็จะต้องเอา5บวก n เนาะไปคูณฝั่งซ้ายมือด้วยนะครับ5บวก n นะครับ ไปคูณเนาะทั้งเศษแล้วก็ทั้งส่วนนะครับ ชึบโอเคนะครับ ทำไปเรื่อยๆนะครับ ทำไปเรื่อยๆ ก็จะได้ลบด้วย อ่ะ พี่ขออนุญาตเนาะ อ๋อ ยังไม่ได้เขียนรวบนะครับ แบบนี้ ชึบ โอเคปะครับ แล้วก็หารด้วย 5 บวก n ยกกำลังสองนะครับ ซึ่งถ้าเราใช้การสังเกตเนี่ยนะครับ SD ของเราเนาะก็คือ square root ใช่ไหมครับ อันนี้คูณกันนิดนึงเนาะ25 นะครับบวกด้วย 25n ปะ25 บวกด้วย 25n แล้วก็บวกด้วย 4n ยกกำลังสองใช่ไหมครับ แล้วก็ลบด้วย 4n กำลังสองลบด้วย 20n เนาะ แล้วก็ลบด้วย 25 แบบนี้ แล้วก็หารด้วยครับ หารด้วย 5 บวก n ครับ ยกกำลังสองโอเคนะครับ ดังนั้นอ่ะบวก 25 กับลบ 25 ตัดกันไปเนาะ เสร็จแล้วตัวนี้ก็ตัดกันไปใช่ไหมครับ น้องก็จะเหลือแค่ 2 ตัวนี้ปะโอเคปะนะครับ ก็จะได้ SD นะครับ SD ก็จะมีค่าเท่ากับ square root ครับน้อง square root ครับของ 25n ลบ 20n ก็จะเหลือ 5n เนาะ 5n นะครับ แล้วก็หารด้วย 5 บวก n ยกกำลังสองพอเราได้แบบนี้มาเรียบร้อยเนี่ยนะครับ โจทย์เนี่ยเขาบอกว่าอยากให้มันเป็นจำนวนตรรกยะเนาะนะครับ หรือถ้าพูดง่ายๆก็คือสามารถถอด root ได้นะครับ สามารถถอด root ได้ ซึ่งเศษส่วนแบบนี้เนี่ยนะครับ เราสามารถแจก root ได้ใช่ไหม ก็คือ square root 5n นะครับ แล้วก็หารด้วย square root ของ 5 บวก n ยกกำลังสองถ้าน้องสังเกตเนี่ยข้างล่างเนี่ยมันตัด คือมันสามารถถอด root ได้เสมอนะครับ ไม่ว่า n จะเป็นเลขอะไรก็ตาม แต่ตัวที่เราจะต้องมาพิจารณาครับก็คือ root 5n เนาะ root 5n สามารถถอด root ได้ไหม root 5n นะครับ root 5n เนี่ยสามารถถอด root ได้มีค่า n เป็นค่าไหนบ้าง ย้อนกลับไปดูที่โจทย์ครับ โจทย์บอกเราว่า n เนี่ยนะครับหรือจำนวนเลข2เนี่ยอยู่ระหว่าง1ถึง30นะอยู่ในช่วง1ถึง30ดังนั้นอยู่ในช่วง1ถึง30ใช่ไหมครับ ซึ่งถ้าพี่สังเกตเนี่ยมันมีแค่ root 25ป่ะที่ถอดได้กับ square root 100 ใช่ไหมครับ ซึ่งไอ้ square root 25เนี่ยนะครับมันก็คือ n เป็น 5 กับ square root 100 ก็คือ n เป็น 20 ใช่ไหมครับ ดังนั้นอ่ะเราได้คำตอบเลยนะว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ย2ค่าเนาะก็คือ n เป็น 5 กับ n เป็น 20 นะครับ ดังนั้นโจทย์ถามว่าผลบวกของค่า n ใช่ไหมมากสุดกับน้อยสุดนะครับ ดังนั้น n เดียวของเราก็จะต้องตอบว่า 20 กับ 5 นะครับ ผลบวกค่า n ก็ตอบนะครับ ผลบวกค่า n ก็ 20 บวก 5 เนาะก็ตอบ 25 ได้เลยนะครับ โอเคเนาะก็ตอบ 25 ได้เลยนะครับ ตอบช้อยข้อไหนเอ่ย ช้อยข้ององูนั่นเองนะครับ